ตอนสั้นเอฟเรื่องพาลูกไปเที่ยวสงการงานสงการตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยคะ่ะเหนื่อยจังเลยไปพักผ่อนบ้างดีกว่าเอ๊ยยังไม่ตื่นอีกหรอเนี่ยบุกสักหน่อยแล้ววันนี้ต้องไปเที่ยวนี่ลูกตื่นได้แล้ววันนี้ต้องไปเที่ยวนะอื ก็ได้แม่ไปเที่ยวไหนอะ่ะไปเที่ยวงานสงการหรอมันไม่มีคนเลยวันนี้เราอะ่ะจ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 ะ,จะไปแบบแม่ซื้อมาไงแบบเป็นคนเดียวเลยอะ่ะจะไม่มีใครมาแย่งหนูแน่ๆนเฮ้ยจริงหรอเป็นเซิร์เวียพีเลยอะ่ะเฮ้ยจริงหรอแม่จริงจ้าอาบน้ำได้แล้วปะค่ะ อาบน้ำเถอะเอออาบน้ำดีกว่าอาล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 าสบายใจเปลี่ยนชุดกันชุดอะไรดีนะชุดนี้ละกันแม่เสร็จแล้วจ,จ,จะจะจาไปไปกันเลย เดียวเดียวเดียวหนูลืมกระเป๋าไม่ต้องหลอกแม่รอนแล้วเนี่ยเห็นไหมเหนื่อเต็มตัวเลยใส่หมวกอยู่เนี่ยไปออะไรเนี่ยเตรียมขันไปยังเตรียมไปแล้วในกระเป๋าหนูลืมเอาฉีดน้ำหนูลืมเอาปืนฉีดน้ำลืมไว้ที่บ้านยายอะ่ะโอ้ยไม่ต้องไปเอาละไกลไปไปเลยไปแค่ขันพอ ก็ได้อะลืมปืนฉีดน้ำที่บ้านยายอะเฮ้ย <c oughs> <c oughs> นั่นไงถึงแล้วดูดูรถด้วยนะจะถูกรถชนเอาเข้าล่ะไปไปถึงงานแล้วอ่านก่อน งานวันสงกรานเจ้าของงานเกมสก,กุระเลิฟโรบอกงานสงการานปี2565ยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณค่ะโอ้โหเขาเขียนดีจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจองตั๋วค่ะคุณจองตั๋วไว้ล้วมี่คอคะอ๋อลืมไปค่ะ ไหนก่อนดีนะลูกเล่นไหนก็ได้อะแม่เตรียมเสื้อผ้ามาเป้าเตรียมมาสตีเล่นอันนี้ไหมล่ะอันไหนแม่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแม่จะนั่งรอนะแม่ไม่เล่นด้วยหรอเดี๋ยวแม่เล่นเดี๋ยวแม่ไปเก็บกระเป๋บบาก่อนโอเคไหมโอเคค่ะเล่นเลยเดี๋ยวแม่ถ้าหนูเล่นบ้ามันทินแล้วเดี๋ยวแม่ลงไปเล่นด้วยค่ะ อยากเล่นมานานแล้วไปถึงแล้วโอ,ไอไ้ไม่กล้าลงไปเลยใส่น้ำไม่กลัวกลัวเอมก็ไล้เล่นลงไปก็ได้ว้าวบุมโอ้โหสนุกจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวมาแจากไอดีคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวต้องบอกเราด้วยนะว่าของใคร ไปโอ้เหนื่อยไปกันพิสซนปรับแป้งกันเถอะเซอร์แป้งปะไข่ก็ได้ษขิ้โอ้โหเฮ้แป้งโคตรเยอะดูสิแป้องอย่างเยอะเลยหอมด้วยสงสัยน่าจะเป็นแป้งแคร์ <laughs> หมดเอ่อประมาณอะไรนะ มันเออมันเรียกว่าแหละมันกระบอกหนึ่งอ่ะหืมใหญ่ๆประมาณนี้น่าจะแบบเออแป้งแครหนึ่งร้อยขวดนะดูด,ดิหืมมันเป็นกองเลยถ้าลองไปในตัวข่าวจุ๊ะแน่แนโอ้โหเยอะจังเลยอันนี้มันก็มีตั้งสอง สองกระบอกเลยนะเนี่ยกระบอกเลยนะโอ้โหเขารวยมาจากไหนเนี่ยหอมก็อยากลงไปแล้ว่าลงไปดีไหมไม่กล้าไม่กล้าเลยไม่ไม่อยากลงละมามาปะแป,ป้งตัวเองสักหน่อยเอะทำไมแป้งไม่เปลี่ยนเป็นสีชมพูตอนอยู่ในมือเนี่ยช่างมันเถอะปะไปเลยแล้วป้ะ ไปลดน้ำตำหัวผู้ใหญ่กันแม่ถึงเวลาแล้วแม่ไปเล่นได้แล้วเล่นอะไรเล่นตรงเนี้ยโอเคอเคว่าแต่เราเล่นกันสองคนไม่เห็นสนุกเลยนะแม่๋ยวแม่เชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะโอ้โหดูสิตรงนี้มันแบบมีที่ฆ่าเชือ้อที่ตัวเราแบบฆ่าเชื้อไว้แบบ ก่อนแล้วก็ก่อนที่จะลงไปที่สไลเดอร์ดีตังอั้นป่ะเฮ้ยคันเจ๊หายมากแล้วก็ลูกบอลแล้วก็น้ำน้ำกลิ่นเหมือนแป้งแคร์เลยนะแม่เขาไปเล่นด้วยนะจะโอ้โหนี่ก็น้ำเยอะเกินแม่จะลงเล่นฝั่งนี้ืมแสงไฟสีฟ้า นั่นว่าอะไรเนี่ยโตนแป้งปะไข่ก็ได้ฮิฮิฮฮโอ้โหไหนดูหน่อยหืมหอมเวอร์แป้งแข่ชัดๆหืมโอ้ยมันจะตกเลยนี่ตกนี่เป็นตัวสีขาวลยน,นั่นแน่ะหืม ร้อนมากเลยแต่ก็อยากเล่นน้ำอ่ะเนาะไปะไปเล่นน้ำกันลูกโอเคค่ะไปไปไปสาด์น้ำกันไปนี่นี่โอ้โหเมื่อไหร่เพื่อนจะมาคะเขากำลังขับรถอยู่ไปกันเลยครับพ่อโอเคโอเคนั่นไง หมึกฟ,ฟ,ฟ้าน่าจะใช่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไม่มีนะไม่มีแน่ๆนะไม่มีแน่ไปโอ้โหไปกันเลยถึงแล้วไปจองตั๋วกันอ่านแป๊บหนึ่งงานวันสงกราน เจ้าของงานเกมสกุระเริฟโรบอกยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณค่ะไปเข้าไปดีกว่าพี่ครับจองตั๋วหนครับเออมากี่ท่านคะสองท่านครับนี่ค่ะเล่นถึงกี่โมงคะเล่นกี่ชั่วโมงดีคะเล่นสองชั่วโมงครับโอเคค่ะ พ่ <Back. S 1> อครับนั่นนั่นโมเดลหรือเปล่าไหนนั่นใช่โอใช่เลยครับโอ้โหโดนปะแป้ตลกมากเลยผมไปเล่นด้วยได้ไหมครับได้สิเล่นแค่สองชั่วโมงเดี๋ยวพ่อนั่งรอนะเดี๋ยวพ่อไปเล่นสไลเดอร์ก่อนโอ้โหมีแผ่นฆ่าเชื้อด้วยแผ mm hmm. ่นแผ่นแผ่นฆ่าเชื้อ ไปเฮ้ยสนุกเวอรอยากเข้าไปอยู่ในเกมจังเลยโอยไปดีกว่าออ้ไปเล่นอะไรก่อนดีโอ้โหงานนี้มีเยอะแยะนานเล่นมากว้าวอยากลองเล่นอันนี้สุดๆไปเลยอะ่ะ มันดูซิว่ามันจะแบบน้ำเย็นอื้อน้ำเย็นจังเหยียบแผ่นข้าเชือ้อกกอนขึ้นดีๆไม่ได้แบบนี้เลยเหยียบเยียบไปเลย,ย,ยแผ่นข้าเชื้อในตัวเองมันก็จะฆ่าเชื้อเราให้ไปหมดเลยแล้วก็จะไหลปืดป๊ดๆไปเลยน้ำด้วยกันโอเคไปยู มันเล่นแปะแป้งกลั้นทั้งสองคนก็เล่นอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์ยโูถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ด้วยนะขอบคุณค่ะบยบายนะจุกหนา้ายบายค่ะไปเล่นส่งการก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นส่งการออนไลน์ก็ได้ในชีวิตจริงเล่นไม่ได้